มาค่ะ เรามาเล่นของเด็กเล่นกันนะคะ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศ เครื่องเล่นเด็กจ้ะ ไม่มีเด็กมาเล่นหรอกค่ะ เพราะอากาศมันเย็น เนี่ยจ้ะ ถ่ายดูรอบๆค่ะ สนามเด็กเล่นหน้าแล้งจ้ะ แต่อันนี้หิมะเด็กก็ไม่ค่อยมาเล่น แต่ก็มีมาอยู่นะคะ แต่ไม่ได้มาบ่อย เสียดายค่ะ แบตหมด ไลฟ์สดไม่ได้เลยค่ะ ไลฟ์สดแบตหมด เนี่ยจ้ะ ถ่ายดูบรรยากาศนะคะ รอบ รอบรอบตัวจ้า ความหนาวค่ะ ความหนาวพี่น้อง